สวัสดีครับ เจอกับไอ้หน้าขาวนะฮะโชว์รูมรถบ้านคาทูแฮนนะครับ วันนี้ขอนำเสนอนะฮะรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะฮะ เอส ยู วี ที่ใหญ่ที่สุดในย่านศรีนครินทร์นะฮะตัวนี้ต้องบอกแฟนเพจทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้ ไม่ควรพลาดจริงๆนะ สนใจต้องด่วนจริงๆนะ เพราะว่าไอ้นางฟ้าที่จอดอยู่ด้านหน้านี้นะครับผมนะ เข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ร้อนแรงมากๆ สาวก New Fortuner สองจุดแปด วี นะ ขับ สอง ออโต้ รถปี สองพันสิบแปด ไม่ควรพลาด สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลนะฮะ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโล ไม่น้อยมากๆนะครับผมนะฮะ แล้วรถคันนี้นะ สีเดิมทั้งคันนะฮะ ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว ชมครับผม เริ่มต้นกันก่อนเลยนะฮะ เม็ดสีนะ แฟนเพจทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้นะฮะ ความเนียนนะฮะ นี่รถยังไม่ล้างนะครับ ยังไม่ล้างเดิมๆนะฮะ มานำรีวิวให้กับแฟนเพจรถบ้านคาทูแฮนได้รับชมกันนะครับ นี่เลยสีต้องเนียนนะฮะ กันชนหน้าต้องชิดนะ กันชนหน้าต้องชิดไฟหน้าสปอร์ตมากๆ โครเมียมนะฮะ สวยๆ สปอร์ตไลท์เดิมๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้ดูความละเอียดของเม็ดสีนะฮะ สีมันเดิมจริงๆ ร่องไฟประตูนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมลงมาด้านล่างนิดนึงนะ รถคันนี้ ยางใหม่สี่เส้น นะครับ ยางใหม่สี่เส้นปีนี้เลย สองพันยี่สิบ นะฮะ ดูดอกยางสิครับผมนะฮะ โอ้โห เขียวปื๋อเลยนะฮะ นี่เลยฮะ ร่องยางดอกยางนะครับผมนะฮะ แม็กสีสวยแบบนี้ไม่มีเบียดนะฮะ เดิมๆแน่นอนนะฮะ ลูกค้าซื้อไปคันนี้โคตรคุ้มสุดๆนะ เพราะว่าได้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ อ่ะ มาดูรอบๆรถกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ ขยับเข้ามาดูภายในกันก่อนเลยนะ ภายในนะฮะ เปิดขึ้นมานะ รถคันนี้เบาะคู่หน้าไฟฟ้าครับผม เบาะคู่หน้าไฟฟ้าฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับนะฮะ ตัวนี้มีหน้าจอนะฮะ เนวินะ มีแผนที่ดูหนังฟังเพลงได้เลย เกียร์ออโต้ แอร์ดิจิตอลนะฮะ แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะฮะ full option จริงๆนะ รถใหม่ตัวนี้ออกห้างร้านหกกว่าๆนะฮะ รถใหม่ตัวนี้ออกห้างร้านหกกว่าๆนะครับผมนะฮะ นี่เลยนะ ตัวนี้เป็นตัว สองพันสิบแปด นะ ดิสสี่ล้อ ดิสหน้าหลังนะฮะ นี่เลย ดิสหน้าหลังนะ นะครับ ดูเบาะด้านหลังอีกนิดนึงนะครับผมนะฮะ แฟนเพจทุกๆท่านนะฮะ รถคันนี้ เดิมมากๆ เพราะว่ารถคันนี้เรายังไม่ทำความสะอาดเลยนะฮะยังไม่ขัดสีฉวีวรรณเบาะยังไม่ขัดยังไม่เคลือบนะนำมารีวิวให้กับแฟนเพจได้รับชมกันว่ารถสวยเดิมๆออกห้างนะสภาพไหนนะครับสภาพไหนว่ารถที่เดิมทั้งคันนะฮะเป็นแบบไหนบ้างนี่เลยกันชนท้ายพี่ต้องชิดต้องแนบแบบนี้นะกันชนท้ายต้องชิดต้องแนบแบบนี้นะฮะนี่เลยไม่เคยถอดไม่เคยแงะนะครับนะอ่ะเปิดฝาท้ายโชว์หน่อยนิดนึงนะครับตัวนี้ไฟฟ้าค่ะนะฮะไฟฟ้าทั้งคันแน่นอนนี่เลยเปิดขึ้นมาโคตรสปอร์ตนะฮะโคตรเท่เลยนะด้านหลังพี่ดูกันชัดๆเลยนะฮะสภาพดีมากๆรถคันนี้สวยจริงๆนะทุกรูขุมขนนะฮะคันนี้บอกได้เลยทุกอนูนะครับสวยจริงๆนะครับอ่ะขยับมาที่ด้านหน้าเลยนะครับผมนะเอาไปแบบรวดรวดเร็วๆกันเลยนะฮะใครหาโฉมนี้รุ่นนี้ปีนี้ไม่น้อยแบบนี้คันนี้บอกได้เลยว่าคือที่หนึ่งของประเทศไทยแน่นอนนะครับผมนะอ่ะนี่เลยโชว์กันเลยโชว์กันเลยนะเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะเบาะหนังสวยๆนะฮะใครต้องการรถเดิมนะครับไม่มีแต่งไม่มีเติมนะครับมาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลนะขับสองสีขาวมุกนะไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผมนะอ้าวมาโชว์ห้องเครื่องกันนิดนึงนะแฟนเพจคนที่หารถสวยนะบอกได้เลยพี่คันนี้สุดยอดแน่นอนนะครับคันนี้สุดยอดแน่นอนอ่ะมาดูห้องเครื่องครับผมเปิดขึ้นมาแล้วนะครับอาจจะมีเลอะบ้างนะฮะมีสกปรกบ้างนะฮะแต่ว่าทุกทุกท่านที่มารับรถที่นี่บอกได้เลยนะพี่นะห้องเครื่องภายในขัดสีฉวีวรรณนะฮะปิ๊งแน่นอนพี่เหมือนสภาพป้ายแดงเลยแต่ตอนนี้นำมารีวิวให้กับแฟนเพจว่ารถเดิมเป็นแบบไหนน็อตไม่ขยับนะฮะนี่เลยนะฮะหม้อพักน้ำนะครับผมนะอุปกรณ์ภายในไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะฮะคานหน้าเดิมๆแบบนี้นะบอดี้เดิมๆแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะน็อตไม่ขยับเลยนะไม่เคยเครือสีผมบอกได้เลยรถคันนี้ถ้ามีทำสีมาแม้แต่ชิ้นเดียวรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ่ายคืนอีก หนึ่งแสน บาทนะฮะจ่ายคืนอีก หนึ่งแสน บาทคันนี้ไม่ไม่แท้มีชนหนักพลิกคว่ำมาจ่ายคืนอีก หนึ่งแสน บาทนะฮะเพราะว่ารถคันนี้เพิ่งเข้าสดสดร้อนร้อนเอาไปเลยพี่ราคาโปรโมชั่นกับไอ้หน้าขาวรถบ้านคาตูแฮนมาไวไปไวสนใจนะฮะโทรด่วนเลย ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า สาม แปด เก้า ห้า หก นะครับไอ้หน้าขาวรถบ้านคาทูแฮนเอาไปเลยพี่ราคาโปรโมชั่นทั่วไปตั้งกันอยู่ล้านสองล้านสองแสนเอาไปเลยพี่หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนี่คือคำตอบสุดท้ายโทรด่วนจ้า